มาเล่นน้ำหมามัน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ อยู่กับช่อง YouTube เด็กวัดกระบะสวยๆเด็กวัดครับ นี่ มื้อนี้มาสูบน้ำครับสำหรับช่องกระบะสวยๆเด็กวัดเฮา กะ หัวตะเลียวครับ ตั้งเชียงหัวตะเลียวหัวตะ นาย่ำให้ย่ำหน้าแล้วครับ ผู้หนึ่งก็ลกกาผู้หนึ่งก็ดำหน้าครับ มื้อนี้ มาสูบน้ำให้ หน้าครับ กำลัง ฝน มันเป็นหน้าโคกครับก็เลยได้เพิงน้ำสานิดหน่อย กำลังลกกาครับ โลกาผู้เดียวครับนี่โลกว่าท่านคนดำครับ ตะกี้ สมือใส่ว่านเขาเอาครับ บ่เน้นบ่เน้นดำครับ ลางคนก็อยากให้เขางามก็ดำเอาครับ คันคน บ่มักลำบากก็ว่านเอา
อืมตัว
อืม
แม่นว่าหรือว่า
เออ
ว่าเราก็ลำบากเลยล่ะ
นี่ซื้อน้ำสานี่น้ำเพม่อง
ท่านไปซื้อเป็น
ฮะ
บอกไม่ไง มันไป หาคนอื่นมาไปอยู่
ซื้อแล้วก็เอารถไปสอมบ่ได้สูบง่ายเลย
ผมมันหิว
น้ำมันเชียงบ่ขึ้น ลูกว่าท่านเขาดำเสีย
บ่เดี๋ยว
โอ้
ไปฝากผู้เดียวเนี่ย มาลบ
อิหยังวะ อ๋อกำลัง เปลี่ยน ไม้ถุงกาไม้ครับ มันไกลโหดว่างั้น คนดำก็อยู่พุ่นครับ อืม มองเอามองบ่มีน้ำเดือนมองโคกไหม ฮะ ดำแต่มองมีน้ำก่อนวะ เจ้าได้ผู้ใดมาดำแน่น เจ้าได้ผู้ใดมาดำเนี่ย ผู้ใดมาดำแน่น
บ่ฮู้ว่า
เอา น้ำกำลังไหลมาครับ
เห็นบ่
ฝนตกมาหันว่ามีน้ำบ่
บ่ โอ้ยเขาทำมันถึงนั่น
เปลงน้ำประปาใส่ อยู่ไกลบ้านนี่ดอก เดี๋ยว ไปเบิ่งใกล้ๆครับนี่ เออ วิธีลกกาครับนี่ สาวตำๆครับ ฮึ ไปแล้วทำไพ่เลี่ยครับ โอ้ นี่ เอา กันเทียขาดวะ
เฮ้ยตั้มไปตั้ม
<laughs> คุณ นั่นรถใส่บุ่มบุ่มยุ่น
นี่ซ้ำเห็นปะ
<laughs> กันเทียขาด แม่กันเทียขาดดิ เขานกได้เนาะ เขานกได้เนาะ น้ำก็ไหลเต็มทอดีครับนี่ เพียงเก่าเพียงเดิมครับเดี๋ยวจะเอาไป ซ่อมไม้ บิวไม้ครับ น้ำมันเคียงมันบ่ขึ้นแล้ว แล้วงานนี้จะเอาไปให้สร้างเบิ้งครับ สายพานกับเบอร์สองร้อยครับคอกันนาหก รถไถคูโบต้ากับสิบเอ็ดแรงครับร้อยสิบ แผนกปั่นกันแท้ครับอืม เดี๋ยวพาเบิ่งทีมงานดำนาครับ นี่ดำโคก็ได้ครับยอดฝีมือ เอาดำถาน้ำเลยนะ โอ้โหดโหด
มันดูดมันดูดซาทำไม
อืม
มันดูดน้ำตายไหน
คือบอกเทวดาให้ฝนตกลงมานี่
อยากให้เป็นฝนมากกว่ากินมันยังบ่ไปอยู่
อืม โอ้
เทวดาตัวนี้แล้วตกมาอยู่นี่
เออ
บานเทวดาตัวนี้ตกบานเทวดาตัวนึงสิตกไม่ได้บาน
อืม
แรง
ก็มีหลายเทวดาดิ
จังหวะ
ไปมองโลกาบ่ทันเลยบ่ไปมอง
อืม
เออ เอาแบบตีลังกาดำหน้าเลยวะ
สิบ่ได้อยู่
อืม เอ้ยเฮ็ดให้เบิ่งนะ
<laughs> นะ ว้ายมาหาทายพวกดำหน้าเด้อ อยากอายกล้องได้กล้องก็สิอยากอายคน
อืม
ผู้ใดของย่างง่ายน้ำทาง ผู้พวกเจ้ากาบ่
ไปหลีกี่ดี
อืม
หลีซื้อ
ในสวนบ่ไปบอกว่าอันนั้นมาถ่ายรูปเขาดำหน้าให้มันดำน้ำ
ไป
ตูนมันก็บกร
อืม
มันก็ถ่ายพวกพวกไปเก็บเห็ดพุ่นล่ะ
ดำสาม
ถ่ายเกียรตรงน้ำบ่
สี่คนครับผู้ลกกาลกว่าท่านครับ เอาไปลกกาเลยไม่มอง
เขากัน
โอ
เพื่อนอยู่หน้านี่
้ เดี๋ยวก็ลกว่าท่านเดิน
ท่านก็ให้เพิ่นมาลบซอย
<laughs> ไอ้พี่หลีเลยลกซอย
นี่ผู้โอกาส ไปที่เขาไปที่เขามา ไปกินเขา
เฮ้ยผู้ซอยไปอีกแล้วไปยัง
โอ้ยเหลือว่าบัวมาเลยแล้ว
สายพานกระดึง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 เลย ผู้ลกกาหิวเขาครับ
มันคือเรื่องก็ถึงนะปั่นน้ำมันน้อยมันก็ดีก็สั่งนี่ นี่ว่าอย่างนี้ว่าเออบอกมัน ผมอยู่คิดว่า เรื่องผมบอกว่าอย่างนี้ มันก็ตีอยู่ไม่ได้ผม
นี่
ที่เขา
กำลังกินจา
เขาที่ไหน
ตาลายแล้วผู้ลกกา
ง่ายมาตามปูปูปูมาอะไรกันแล้ว ง่ายมา มันไปกันมันอยู่มันอยู่มาอะไรแล้ว
อยู่ไกลบ้านครับนี่หน้า
เขาก็หนีเขาง่าย
โอ้
กินข้าวไปแล้ว ทำหน้าผง
น้ำหน้าแห้ง ได้จักมัดแล้วอยู่ ฮะ เอาโอเคครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คันอยากเบิ่งคลิปหน้าก็ กดติดตามช่องกระบะสวยๆเด็กวัดไว้เด้อพี่น้องเด้อเออ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอออยู่กับพ่อใหญ่ม่องโลกกาคือเก่าล่ะมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อแลงจั่งสิมาเอารถไถครับ ไป เดี๋ยว ปิดคลิปแล้วเข้าไปในวัดก่อนครับ มื้อแลงจั่งสิมาเอารถไถ